อ่าก็สวัสดี ชาวโลกออนไลน์ทุกท่านนะฮะ ผมก็จะมาบอกอ่า <laughs> มาแนะนำนะฮะ โปรแกรม Fraps นะครับ เพราะว่า ผมเคยอัดยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยนะ บางโปรแกรมอ่ะมันอาจจะไม่ดีนะฮะ มันอาจ ผมกดตรงนี้แล้ว แล้วก็กดอัด Desktop นะครับ ก็อัดอย่างเงี้ยนะแล้วพอเปิดมา แล้วพอเข้าไปดูนะฮะผมจะให้ดูอันที่ผมอัดนะฮะ แล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ยนะครับ มัน มัน มันดำหมดเลย หน้าจอ Desktop มันดำนะฮะ หน้าจอ Desktop มันดำหมดเลย แล้วก็มันเห็นแค่เมาส์ด้วย วิธีแก้นะฮะ ก็ให้ลบ ลบลง ลบแล้วก็ลงเวอร์ชันใหม่นะฮะ เวอร์ชันถ้าเป็นเวอร์ชันสามสี่ห้า ก็ให้เป็นอ่า สามจุดห้าจุดเก้าเก้า นะครับ มันก็จะใช้ได้สมบูรณ์แบบนะครับ มันก็จะดีกว่านะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ บางคนก็อาจจะไม่รู้ก็แค่ลบแล้วก็ลงใหม่เท่านั้นเท่านั้นเองนะฮะ แต่บางครั้ง บางครั้งถ้าเราลบ ลบแล้ว ไอตัวเราต้องเข้าไปดูในอ่า ในไดซีด้วยนะฮะ อ่าเข้าไปดูที่ไดซีแล้วก็โปรแกรม Fraps ในตัวโปรแกรม Fraps นะฮะ ต้องเข้ามาดูในตัวนี้ด้วย เพราะว่า ถ้าเราลบ ลบแล้วไอตัวนี้มันไม่ไปด้วย มันไม่หายนะฮะ เราก็ต้องใช้โปรแกรม อ่า โปรแกรม Start Block Start Block เพื่อบังคับไอตัวนี้ลบออกนะฮะ แล้วก็ Restart ใหม่นะครับ Restart เครื่องใหม่ มันก็จะหายไปเองนะฮะ แล้วก็เราก็ต้องลง แล้วก็เรา ก็ลงโปรแกรมใหม่เท่านั้นเองครับ ไม่ยากนะฮะสำหรับทุกๆท่าน ก็ขอบคุณ ที่ติดตามคลิปนะฮะ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ